จากพนักงานเงินเดือนสู่เจ้าของอเมซอนและนี่คือเรื่องจริงของเจฟเบซอสค่ะ คุณเคยคิดไหมคะว่าจากคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีอะไรเลย สามารถที่จะมีอาณาจักรมูลค่าหลายหลายล้านได้ และนี่คือเรื่องของเจฟเบโซสค่ะ เรื่องราวจุดตกต่ำและปัญหาของเจฟเบโซสค่ะ เริ่มต้นจากการที่เขาเป็นพนักงานเงินเดือนค่ะ ในบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งเขามีรายได้ที่ดีมากๆค่ะ แต่เขาคิดเลยค่ะว่ามันไม่ตอบสนองต่อความต้องการของเขา เขาคิดว่ามันยังไม่มีความหมาย เขาคิดว่าตัวเองสามารถที่จะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากมายได้นะคะ เจฟเริ่มต้นการคิดที่แบบว่าทำยังไงนะคะ จึงจะขายของ